สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง9noiนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการคราฟชุดแมวนะครับผมแบบง่ายๆเนาะตามสไตล์ของผมเองนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่ใครที่ไม่รู้ว่าจะคราฟยังไงเนาะก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม มาดูกันเลยนะ อันดับแรกเราก็มาที่ร้านค้าแมวตรงนี้ได้เลยนะผมเวลาจะมาคราฟชุดแมวเนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะผม แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งอันแรกนะครับผม Blacksmith กดเข้าไปนะผมอันนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะคราฟอะไรนะผมอันแรกก็จะเป็นอาวุธนะครับผม คราฟอาวุธให้แมวนะครับผมอันแรกอันที่สองก็จะเป็น ตรงส่วนหัวเนาะส่วนหัวของแมว เราเลือกได้ว่าจะคราฟอะไรนะผมและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นชุดของแมวนะครับผมอาจจะมีอยู่3อย่างเนาะมีอาวุธ ของแมว มีส่วนหัวนะของแมวแล้วก็มีชุดของแมวนะครับผมที่เราคราฟได้ เราจะเข้าไปให้ดูก่อนนะครับผมอันแรกนะ เข้าไปดูอาวุธกันก่อน เราสามารถที่จะเลือกแบบได้นะครับผมว่าเราต้องการอาวุธอะไรให้แมวถือนะครับผมให้แมวเอาไปใช้เนาะก็สามารถเลือกดูได้ครับ นี่ของผมก็จะใช้อาวุธเดียบอสเนาะอันนี้เนาะที่ผมใช้อยู่นะผม สามารถที่จะกดดู status ได้นะผมนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีบอกจำนวนด้วยนะครับผมบอกวัตถุดิบตรงนี้เป็นวัตถุดิบของเดียบอสนะครับผมแล้วก็จำนวนในการ craft นะครับผมอันหลัง ดูตรงข้างหลังนะผมใช้2อันเนาะ แล้ววัตถุดิบของเรามีทั้งหมด4อันนะผมอันนี้คือวัตถุดิบที่เรามี ก็ดูง่ายๆนะครับผมตรงนี้เลย จะบอก จำนวนในการ craft อยู่นะผมว่าใช้วัตถุดิบ2อันในการ craft นะผม แล้วอันนี้ก็จะเป็น status ของอาวุธของเราที่เราจะเอาไปใช้นะผม จะดูหัวข้อมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะผม พลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ type นะครับผม ประเภทของอาวุธนะครับผมแล้วก็มี option อะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะนี่จะบวก defense บวก affinity นิดหน่อยนะ ก็อะไรประมาณนี้นะเป็นการ craft อาวุธเลือกดูได้ครับเห็นไหม นี่เป็นอาวุธของอนาทอเนาะ ดูรูปได้นะผมแล้วก็ดู วัตถุดิบก็ใช้2อันเหมือนเดิมนะผมเห็นไหม วัตถุดิบที่เรามีก็มี8อันเนาะ ก็จะมีรายละเอียดบอกตามนี้เลยนะผมอาวุธแต่ละอาวุธนะ เลือกหาดูได้เนาะผมก็จะยกตัวอย่างผมจะ craft ให้ดูนะครับผม ยกตัวอย่างผมจะ craft ให้เพื่อนๆดูสักอัน หนึ่งนะครับผมสัก1ชุดแล้วก็1อาวุธนะ ผมจะ craft อันนี้ให้ดูนะครับผม เป็น อาวุธของเจนโมรันนะครับผม ตัวของ เจนโมรันเนาะอาวุธนี้ วัตถุดิบก็ใช้วัตถุดิบ2อันเนาะแล้วก็ ผมยังไม่ได้ craft เศษชิ้นส่วนมา ไว้เลยนะผมก็จะมีอยู่0อันเนาะเดี๋ยวผม craft ให้ดูเลย ก็ให้เราจำ วัตถุดิบตรงนี้ให้ดีนะผมจำนวนในการ craft เนาะว่ามี2อันเนาะในการใช้ craft ของเนาะ status ของมันก็ตามนี้เลยนะผมเป็นอาวุธ ของเจนโมรันเนาะ โอเคก็เราจำแค่จำนวน craft ก็พอนะครับผมจำนวนวัตถุดิบในการ craft เราจำแค่นี้พอนะ สำหรับอาวุธเนาะ ก็ ผมจะ craft มาให้แมวใช้1อันก่อนนะผม แล้วก็ เราไปเลือกหัวข้ออันต่อไปเนาะผมจะเลือก ส่วนหัวเนาะผมจะ craft ชุดด้วยเนาะผมก็จะเข้าไปเลือกวัตถุดิบก่อน เข้าไปดูว่าชุดที่ผม craft ใช้วัตถุดิบกี่อันเนาะ ผมจะ craft เป็นชุด ชุดนี้นะเป็นชุดของเจนโมรัน ทั้งเซตเลยนะผม ก็ ตรงส่วนหัวนี่ของเจนโมรันนี่ก็ใช้วัตถุดิบ2อันเหมือนเดิมนะผมเห็นไหม ส่วนใหญ่มันจะใช้อย่างละ2นะผมวัตถุดิบนะ ในการ craft ชุดแมวนะผมเห็นไหม วัตถุดิบของเจนโมรันตรงนี้นะผม พลังป้องกันก็จะมี24นะผมเห็นไหม status อะไรต่างๆในชุดก็จะบอกหมดนะครับผมเห็นไหม โอเคก็ ให้เราจำแค่ตรงนี้ก็พอนะผมวัตถุดิบในการ craft เนาะ ก็จะใช้2อันเหมือนเดิมก็รวมกับอาวุธก็จะกลายเป็น4อันแล้วนะครับผมเห็นไหมตรงส่วนหัว2อันแล้วก็อาวุธ2อันนะผมรวมเป็น4อันเนาะโอเค จำง่ายๆนะผมแล้วก็กดกลับมาเหมือนเดิมนะผมแล้วเรามาดูอันสุดท้ายก็คือ จะเป็นชุดแมวแล้วครับผม ชุดแมวเราเข้ามาดูครับผม เข้ามาดูว่าของเจนโมรันตรงนี้นะ สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะผมดูรูปชุดนะเห็นไหม ดูรูปชุดของเราได้แล้วก็ มาดูที่วัตถุดิบเหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมใช้2อันนะ วัตถุดิบเจนโมรันนะผมเห็นไหม แล้วก็ status อะไรต่างๆก็ตามนี้เลยนะผม ให้เราจำแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะผมวัตถุดิบในการ craft ของเนาะ รวมๆแล้วมันก็จะใช้อยู่ประมาณ6นะใช้อยู่ประมาณ6ชิ้นนะผมในการ craft เนาะ craft ส่วนหัวส่วนชุดแล้วก็ส่วนอาวุธเนาะ3อย่างนะที่เราจะ craft อันนี้ให้เราจำง่ายๆนะผมวัตถุดิบในการ craft ก็จะใช้อยู่6อันเนาะ เดี๋ยวเรา เข้ามา craft กันเลยนะผมหลังจากที่เราดู ว่าเราจะ craft อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาเข้าสู่การ craft ของ การ craft ก็ง่ายๆนะครับผมเรากดกลับมาเนาะกดกลับมาแล้วมาดูอันที่สองนะครับผม ตรงที่มีหัวข้อที่มันเขียนว่า Create Scrap นะครับผม แล้วก็เข้ามา ตรงนี้เลยนะครับผม พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะ มาเจอหัวข้อคำว่า from item bag นะครับผม from item bag ก็คือการใช้วัตถุดิบจากในตัวของเราโดยตรงนะครับผม ส่วนอันที่สองก็จะเป็น from item box นะครับผม from item box ก็ใช้วัตถุดิบจากในกล่องของเราโดยตรงเหมือนกันนะครับผม อันนี้อันที่สองใช้จากในกล่องโดยตรงนะครับผม ส่วนอันแรกก็ใช้จาก ในกระเป๋าของเราโดยตรงนะครับผม ในกระเป๋าก็คือไอเทมที่อยู่กับตัวเรานะครับผม ที่เราเอาออกมาไว้ในตัวเรานะครับผม สำหรับ item bag เนาะ ก็ ถ้าเราจะ craft ง่ายๆนะครับผม craft ชุดง่ายๆ ก็ เราเข้ามาที่หัวข้ออันที่สองก็ได้นะครับผม มันจะใช้วัตถุดิบจากในกล่องของเราโดยตรงเลยนะครับผมกล่อง ของเรานะ เข้ามาดูครับว่าในกล่องของเรามีวัตถุดิบอะไรที่สามารถ craft ได้นะครับผม อย่างเมื่อกี้ผมจะ craft ชุดเจนโมรันใช่ไหมกับอาวุธเจนโมรันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาวัตถุดิบ ของเจนโมรันก่อนนะครับผม ว่ามีอันไหน craft ได้บ้างเนาะก็เลื่อนลงเลื่อนหาดูนะครับผม วัตถุดิบที่มันมีชื่อเจนโมรันนะ ก็ วัตถุดิบของเจนโมรันก็สีมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมเห็นไหมให้ดูตามสีง่ายๆนะครับผม แล้วก็ให้ดู ชื่อนะครับผมเห็นไหมชื่อเจนโมรันนะครับผม เห็นไหม อันนี้คือชื่อ ของวัตถุดิบของตัวเจนโมรันเนาะเวลา craft ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม แล้ววัตถุดิบของเจนโมรันนะครับผมแต่ละชิ้นเนี่ย คือวัตถุดิบแต่ละอันเนี่ยมันมี จำนวนการ craft ที่แตกต่างกันด้วยนะครับผมอย่างวัตถุดิบที่มันหายากๆเวลาเอามา craft นะครับผมมันก็จะได้จำนวนที่เยอะนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันนะครับผม อย่างอันนี้เป็นเจมโมรัน shell เนาะเจมโมรัน shell เวลา craft ออกมานะครับผม จะได้เจมโมรัน scrap นะครับผมจำนวนหนึ่งอันเนาะ ก็เป็นจำนวน1ต่อ1นะครับผมเห็นไหม1ต่อ1นะครับผม ก็ถ้าใช้ craft หนึ่งอันก็จะได้วัตถุดิบ scrap หนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวเราลองเลื่อนดูอันต่อไปเนาะ อันต่อไปก็จะเป็น1ต่อ1เหมือนกันนะครับผมเห็นไหม เจมโมรัน scale เอามา craft เป็นเจมโมรัน scrap นะครับผมก็จะใช้ วัตถุดิบหนึ่งอันก็จะได้วัตถุดิบ กลับมาหนึ่งอันเหมือนกันนะครับผม เลื่อนลองเลื่อนดูได้นะผมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นจำนวน1ต่อ1เหมือนกันนะครับผม เลื่อนมาต่อก็เลื่อนมาต่อเป็นSturdy Plank นะครับผม Sturdy Plank ก็ จะได้ เศษนะครับผม เศษจะเป็น1ต่อ3นะครับผมเห็นไหมเราใช้วัตถุดิบในการ craft 1อันแต่ เจนโมรัน scrap ที่เราได้เราจะได้3อันนะครับผมจำนวนนี้เลยนะครับผม อันนี้คือสำคัญนะยิ่งวัตถุดิบหายากมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่ง เวลา craft ออกมาเนี่ยมันก็จะได้ ออกมามากเท่านั้นนะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ย Sturdy Plank มันเป็นไอเทม rare นะครับผมมันเป็นไอเทมหายากมันก็จะใช้แค่1ชิ้นนะครับผมในการ craft แล้ววัตถุดิบ ที่มันให้มานะครับผม เจมโบรัน scrap มันก็จะออกมาเป็น3ชิ้นนะครับผม ที่มันให้นะครับผม craft 1อันได้3ชิ้นเลยนะผมตรงนี้ถือว่าดีนะครับผม เราก็จะใช้ วัตถุดิบในการ craft เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราดูชุดเจนโมรันกับอาวุธนะครับผมจำนวนทั้งหมดที่รวมๆกันได้ก็จะอยู่ที่6ชิ้นเนาะที่เราต้องการนะเพราะฉะนั้น ในการเลือก craft นะผมเราก็จะใช้ทั้ง ใช้ Sturdy Plank ตัวนี้เนี่ยแค่2ชิ้นนะในการ craft เดี๋ยว craft ให้ดูนะผม พอเรากด craft นะผมตรงนี้จะเลือกจำนวนแล้วนะครับผมจะเป็นการเลือกจำนวนในการ craft ที่เราจะใส่ เราใส่ไป2นะผม เราจะใส่เป็นแค่2นะผมเห็นไหม2ชิ้นนะผมที่เราใส่ แค่2ชิ้นเราก็จะได้ครบ6อันแล้วนะผมเพราะว่า1อันเนี่ยมัน craft ออกมาได้3อันนะผม ง่ายๆแค่นี้นะ เราจะ craft ให้ดูก่อนนะครับผม ผมก็จะกด craft ไปเลย พอ craft แล้วนะครับผม แล้วก็ให้มาดูที่ ให้กดกลับนะครับผมกดกลับมาดูที่ Blacksmith เหมือนเดิมนะครับผม Blacksmith อาวุธนะครับผมเข้าไปดูนะครับผมเลื่อนมา หาอาวุธที่เราจะ craft เมื่อกี้นะเห็นไหม สังเกตว่าจำนวนตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น6นะครับผมเห็นไหม อันนี้คือง่ายง่ายๆเลยนะครับผม มันจะขึ้นมาเป็น6ชิ้นนะเพราะว่าเรา craft Sturdy Plank ไป2อันเนาะ แล้วมันก็จะให้ Gemoran scrap มา6อันนะเห็นไหม โอเคแล้วเราใช้ในการ craft อาวุธเนี่ย2ชิ้นนะผมเห็นไหม ผมก็จะ craft ไปนะผม craft ไปใส่ให้ B1 นะผม เห็นไหมชื่อ B1 มันจะอยู่ตรงนี้นะเราสามารถเลือกแมวว่า จะให้แมวตัวไหนเป็นคนใส่นะผม สามารถเลือกได้ เลือกโดยการกด เลือกตรงนี้นะผมเห็นไหม กดเลือกได้นะเห็นไหม สามารถเลือกได้ว่าจะให้แมวตัวไหนใส่นะผม ง่ายๆแค่นี้นะผม แล้วก็เราซื้ออาวุธไปแล้วเราซื้อชุดด้วยนะผม ตอนนี้เราจะกำลังซื้อชุดให้ B1 อยู่นะ เราซื้อ ตรงส่วนหัวเนาะเราซื้อหมวกให้B1 ก่อนนะครับผมมันก็จะเหลือ4อันนะเห็นไหมเราคราฟอาวุธไปแล้วนะ2อันก็จะเหลือ4นะผม ตรงนี้เราก็คราฟส่วนหัวไปต่อนะผม แล้วก็ใส่ให้ B1 โอเค แล้วก็กดกลับมาครับ กดกลับมาเรา craft ชุดอันสุดท้ายนะ craft ชุด สังเกตว่าจำนวนมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะผมเห็นไหมเหลือ2ชิ้นนะ ครบพอดีครบพอดีเป๊ะเลยนะผมที่เรา craft มาเห็นไหม ใช้วัตถุดิบทั้งหมด6ชิ้นเนาะ ในการ craft ชุดแล้วก็อาวุธ แล้วก็ craft ไปครับ แล้วก็สวมใส่ให้ B1 หลังจากนั้นผมจะ craft อีกอันหนึ่งให้ดูนะ เป็นตัวอย่างเนาะ ผมจะเลือก อาวุธเหมือนเดิมนะ เข้าไปที่อาวุธ ผมจะ craft อาวุธ นี่ผมจะ craft อาวุธลาทารอสให้ดูนะผม เป็นดาบลาทารอสใช้วัตถุดิบ2ชิ้นเหมือนเดิมนะจำนวน2ชิ้น วัตถุดิบลาทารอส scrap นะครับผมที่เราต้องการ นี่คืออาวุธของลาทารอส เราจำแค่วัตถุดิบในการ craft ก็พอนะผมใช้2ชิ้น แล้วก็ตรงส่วนหัวนะส่วนหัวก็ของลาทารอสก็ใช้ น่าจะ2ชิ้นเหมือนเดิมนะ มาดูกันนะครับผม เห็นไหมส่วนหัว ดูจำนวนครับ เห็นไหม2ชิ้นเหมือนเดิมนะครับผม รวมกับอาวุธก็เป็น4ชิ้นแล้ว มาดูชุดอีก อันนึงนะผมอันสุดท้าย ชุดของลาทารอสที่เราจะ craft ก็จำนวน2ชิ้นเหมือนเดิมเนาะก็รวมๆแล้วก็จะใช้วัตถุดิบทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับผมสำหรับลาทารอส scrap นะ ผมจะ craft ชุดแล้วก็อาวุธลาทารอสให้ดูนะผม เป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่าง แต่ว่า จะใช้วัตถุดิบจากในตัวของเรานะผม เมื่อกี้เราใช้วัตถุดิบจากในกล่องใช่ไหมใช้จากในกล่องโดยตรง คราวนี้เราจะมา craft from item bag ตรงนี้นะ ผมจะมา craft วัตถุดิบจากในตัวของเรานะผมให้ดู เวลาเราเอาวัตถุดิบมาใส่ในตัวเราเนาะมันก็จะ craft อันแรกได้นะผมใช้วัตถุดิบจากกระเป๋าของเราโดยตรงนะ ก็คือวัตถุดิบจากในตัวของเรานั่นแหละ ที่มันอยู่ในตัวของเรานี่เห็นไหมอันนี้คือวัตถุดิบที่ผมเอามาใส่ในตัวของเรานะผมเอามาใส่ในกระเป๋าของเรา item bag นะผมเห็นไหม อันนี้คือวัตถุดิบที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะผมติดตัวเราตลอดนะ มันก็จะมีประมาณนี้นะในการ craft ก็สังเกตได้ว่าถ้าสมมุติเราใช้ลาทารอส tail นะเห็นไหมใช้1อัน เราก็จะได้วัตถุดิบตอบแทนมาออกมาได้2ชิ้นเลยนะครับผมเป็น item rare หายากเนาะก็จะเป็นตรงส่วนหางเนาะลาทารอส tail เป็นส่วนหางของลาทารอสนะครับผม จะได้ลาทารอส scrap จำนวน2อันเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้ craft 1ชิ้นนะครับผม โอเค Rathalos Webbing นะผมก็จะอัตราส่วนก็จะ1ต่อ1นะผม ใช้1อันก็ craft ออกมาได้1อันเนาะRathalos Shell ก็เหมือนกันนะผมใช้1อันก็ craft ออกมาได้1อัน Rathalos Scale ก็เหมือนกันนะผม1ต่อ1หมดเลยเนาะ1ต่อ1หมดเลย3อัน ยกเว้น tail อันเดียวนะผม Rathalos tail เราจะใช้1อัน craft ออกมาได้2อันนะผมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ Rathalos tail craft นะผมได้นะผม เราใช้ Rathalos tail จำนวน3ชิ้นนะครับผม3ชิ้น จำนวน3ชิ้น craft ออกมามันก็จะได้6อันนะครับผม6อันพอดี ให้เราจำง่ายๆนะผมผมจะใช้ craft ใช้ tail craft 3ชิ้นเลยนะโอเคเรามาดูกันที่ จำนวน ของกันนะผมที่เราใช้Rathalos เห็นไหม สังเกตว่ามันจะขึ้นมา6อันแล้วนะผมเห็นไหม เวลาเรา craft ออกมาแล้วนะผมได้ Rathalos scrap ออกมา6อัน เราก็จะใช้ craft อาวุธไปก่อน2อันเนาะ ก่อนที่จะ craft นะครับผมอย่าลืมเลือกแมว ที่จะใส่ด้วยนะผมเมื่อกี้เราใช้เป็นแมว B1 เนาะเรา craft ให้แมว B1 ไปแล้วนะผม ผมจะเปลี่ยนเป็นแมว B2 แล้วกันนะผม B2 นะ เมื่อกี้เรา craft ชุดกับ craft อาวุธให้แมวไปแล้วเนาะให้แมว B1 ไปแล้วคราวนี้เรา เปลี่ยนมาใช้เป็น B2 นะผมเปลี่ยนมา craft ของให้ B2 แล้วนะผม ผมก็จะ craft ไปนะผม craft แล้วก็ใส่ให้กับ B2 เลยนะ โอเค จากนั้นก็ส่วนหัวครับผม ส่วนหัวของ Rathalos จำนวน2ชิ้นเหมือนเดิมเห็นไหมวัตถุดิบก็จะเหลือ4ชิ้นนะผมเพราะว่าเมื่อกี้เรา craft ไป2อัน ผม craft ต่อแล้วก็ใส่ให้กับ B2 นะผม แล้วก็เหลือชุดอย่างสุดท้ายก็จะเป็นชุดนะครับผม ชุด Rathalos เห็นไหมมันก็จะเหลือ2อันพอดีเป๊ะนะผมเห็นไหมไม่ขาดไม่เกินนะผม แล้วก็ craft ไปเลยแล้วก็ใส่ให้กับ B2 แค่นี้นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะแล้วเราก็มาดูแมวของเรานะเห็นไหม โอเค B1 นะผม B1 จะใส่ชุดเจนโมรันนะเห็นไหม B1 ของเราส่วน B2 ก็จะใส่ชุด Rathalos นะผมเห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้นะในการ craft ชุดแมวนะครับผม ง่ายๆเลยมาดูที่ตรงนี้ได้นะผม command นะผม status เนาะชุดดิ เราดูที่ชุดเห็นไหม อันนี้คือ B1 นะผม B1 จะใส่ชุดเจนโมรัน B2 ก็จะใส่ชุด Rathalos นะผมเห็นไหม ง่ายๆแค่นี้นะผม ในการ craft ชุดแมวนะผม จะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือการ craft แบบง่ายๆเนาะมีทั้งการ craft แบบใช้วัตถุดิบจากในกล่องโดยตรงนะครับผมแล้วก็ใช้วัตถุดิบจากตัวของเรานะครับผมก็คือจากในกระเป๋าของเรานะครับผม มีอยู่2แบบเนาะ craft จากในกล่องแล้วก็ craft จากในกระเป๋าของเรานะครับผมมีอยู่2อย่างนะ ง่ายๆแค่นี้นะผมในการ craft ชุดแมวเนาะสำหรับ มือใหม่ก็สามารถที่จะไป craft กันดูได้นะ วัตถุดิบ ในการ craft นะก็ถ้าเป็นวัตถุดิบหายากนะผม ยิ่งวัตถุดิบหายากก็จะยิ่ง craft ออกมาได้เยอะนะผมในการ craft ชุดแมวถ้าใช้จำนวน craft ชุดแมวเนาะ วัตถุดิบหายากก็จะใช้วัตถุดิบ จำนวน1อันก็จะ craft ออกมาได้หลายอันนะครับผมประมาณนี้เนาะ ในการ craft ชุดแมว ไม่ยากนะผมทำได้ง่ายๆก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ